แพ็คห่อนะครับ สี่สิบ กรัม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ตกกิโลหนึ่ง
อืม
สามพันห้าร้อย บาทนะครับ
โอ้ฮะ
ถ้าคิดเป็นกิโล
ที่อ๋อฮะ
ถ้าอย่างเงี้ยเราก็จะขายอยู่ประมาณ สามร้อย กว่าบาทแล้ว
อ๋อ
คุณผู้ชมครับสำหรับโฮมสเตย์หลังนี้ก็อยู่ที่ตำบลหน้าถ้ำอำเภอเมืองยะลากันนะครับ ห่างจากตัวเมืองยะลาประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตร คุณสุชาติสถาบดีเป็นเจ้าของนะครับ โดยภายในพื้นที่ประมาณหนึ่งงานก็ได้มีการปลูกบ้านหลังเล็กๆ
ฮะ
เอาไว้ต้อนรับผู้ที่จะมาพักมาเยือน มาเรียนรู้
โอ้ตรงนี้เขาก็เลี้ยงกบไว้นะฮะ
วิธีการทำการเกษตรนะฮะ
เลี้ยงกบ
การปลูกผักเลี้ยงกบเพาะเห็ด ซึ่งที่นี่เขาก็มีการเพาะเห็ดหลินจือ ซึ่งเป็นส่วนผสมของตำรับยาจีนที่ทุกคนที่หลายๆคนรู้จัก้กันเป็นอย่างดี
โอ ฮะ
และวันนี้ก็มีนักเดินทางคนหนึ่งที่มาพักมาเรียนรู้อยู่พอดีนะครับ
ไอ้ที่เป็นชาแล้วหรือว่า
เราก็จะไปพูดคุยสอบถามกันเลยว่าเป็นใครมาจากไหนกันครับ
อืม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมมาที่ตำบลหน้าถ้ำนะฮะมาที่ศูนย์ส่งเสริมอาชีพของตำบลหน้าถ้ำนะฮะตรงนี้น่าสนใจตรงที่ว่านอกจากที่เขาจะทำเป็นศูนย์ส่งเสริมอาชีพในเลี้ยง เกษตรนะฮะการทำการเกษตรแล้ว ข้างในนะฮะยังมีที่พักบ้านพักนะครับเป็นบ้านพักเป็นลักษณะโฮมสเตย์นะฮะมาตามมาพร้อมๆกันนะครับพร้อมวันนี้ก็ได้มาพูดคุยกับคุณสุชาติสถาบดีนะฮะซึ่งเป็นเจ้าของศูนย์นะฮะมาด้วยกันฮะเชิญตามมานะครับ ที่เห็นนะฮะที่เห็นนั่นก็คือพี่สุชาติพร้อมด้วยนักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครมาพักตรงนี้เดี๋ยวไปไปคุยกับนักท่องเที่ยวนะฮะเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะคุยทั้งกับพี่สุชาติแล้วก็นักท่องเที่ยวท่านนี้นะครับว่า เดินเดินทางมายังไงบ้างนะครับมาเที่ยวตรงนี้แล้วก็ท่านเดินทางไปไหนมาบ้างนะครับเดี๋ยวเดินทางมาด้วยกันนะพี่สุชาติสวัสดีครับพี่สุชาติครับ
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวเราจะคุยกับพี่สุชาตินะครับแล้วก็เดี๋ยวมาคุยกับพี่นักท่องเที่ยวท่านอีกนะครับ
เมตรไหมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่แนะนำตัวเองหน่อยฮะ
สวัสดีครับผมเพจนินจาท่องเที่ยวนะครับ
อ่าครับ
คือโดยปกติผมก็จะเดินทางทั่วทุกจังหวัดครับจะจะเดินทางคนเดียวครับจะหาคอนเทนต์ต่างๆไปตามต่างจังหวัดนะ
ครับ ฮะตอนนี้ไปเที่ยวไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างแล้ว
ก็คือไปก็ไปหนองคาย คือส่วนใหญ่ผมจะสายเดินป่า
อืมฮะ
ขึ้นขึ้นดอยครับจะไปแม่สะเรียง
ฮะ ครับ
ไปหลวงพระบางไปแถวพม่าชายแดนอะไรเงี้ยจะหาคอนเทนต์เด่นๆอะไรที่อาหารแปลกๆแล้วก็อะไรที่ชุมชนเขาน่าสนใจ
อืม ครับ ฮะ
ก็จะไปหาคอนเทนต์นั้นครับก็จะไปปักโฮมสเตย์ให้เขาด้วย
ฮะ อืมทางใต้ทางยะลามาบ่อยไหม
ครั้งนี้ครั้งที่สามครับ
ครั้งที่สามแล้วอ๋อ
ครั้งครั้งแรกคือมามาพักที่โฮมสเตย์ก่อน
ครับ
แล้วพอดีได้มีโอกาสรู้กับ กับชาติ
ครับ
ก็เลยเดินทางมาเที่ยวด้วย คือโดยส่วนตัวผมก็จะเดินทางท่องเที่ยวไปทั่ว และครั้งนี้มาที่ตำบลหน้าถ้ำด้วยสถานการณ์โควิด
ฮะ ฮะ
ก็ได้อยู่ยาวนิดนึงครับ ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับชาสมุนไพรและเห็ดหลินจือ
อืม ฮะ
แดงอบแห้งครับ ว่าเป็นยังไงบ้างกระบวนวิธีการผลิตเขาครับ
อ๋อ ครับเออเดี๋ยวไปไปดูที่พักอ่าของ
อ่าได้ครับ
ของพี่ชื่อจริงชื่ออะไรฮะพี่โทษที
ผมชื่อณัชราชจันทริกานนท์ครับ
อ๋อพี่ชื่อเล่นฮะ
ชื่อเล่นชื่อนินจา
เอาพี่นินจานะฮะพี่นินจาเอาพี่นินจาฮะพี่นินจาท่องเที่ยวท่องเที่ยวไปทั่วประเทศ
เดี๋ยวผมโค้ดด้วยก่อน
อ่าครับ ตรงนี้คือ <coughs> เป็นบ้านนะฮะ
ใช่ครับ
เนาะเป็นบ้านโอ้ยมีลิงด้วย <laughs> ลิงลิง
ต้องคอยไล่ลิงครับ
อ๋อที่ที่ถือหนังสติ๊กคือคอยไล่ลิง
ใช่ ใช่ครับว่า ซนหน่อยครับ
อ๋อบ้านหลังนี้คือบ้านที่เขาทำไว้เป็นโฮมสเตย์สำหรับเรา
ใช่ครับ
นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นขึ้นดูได้ไหมพี่อ่าครับ
อ๋อได้ครับเชิญครับ
อ่าพี่พี่นินจานะฮะพี่นินจาเป็นคนกรุงเทพ
เชิญ
เดินทางมาท่องเที่ยวที่ยะลานะเป็นไงฮะพอแรกๆมายะลาไม่กลัวอะไรบ้างเนี่ย
เพราะว่าตอนแรกมาแล้วผู้คนเพื่อนๆเขาจะกลัวกันครับว่าห้องอาจจะรกหน่อยนะครับ
ครับ อ๋อไม่เป็นไรฮะธรรมดานี่เป็นนี่บ้านหลังนี้บ้านหลังเล็กๆนะครับมีหนึ่งห้องนอนห้องน้ำอยู่ข้างล่างใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ่านี่นี่เข้าเข้ามานี่เป็นเป็นที่นอนของพี่นินจา อ้าว
สไตล์
สบายนะฮะนอนคนเดียวสบายสบายโอ้โห
ใช่
อ้าวมามาครับมามามาคุยกันต่อข้างนอกนะเนี่ยบ้านหลังนี้บ้านหลังเล็ก
ครับ
ๆก็ ไปการไปเที่ยวที่ต่างๆเนี่ยมันทำให้เราได้อะไรบ้างพี่
คือหนึ่งหนึ่งการเที่ยวคนเดียวบางคนตั้งคำถามว่าเที่ยวคนเดียวกินยังไงอยู่ยังไงและจะสนุกไหมคือคอนเทนต์การเดินทางคนเดียวมันต่างกับมีรถอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ยกตัวอย่างถ้าสมมติไปหาที่หนึ่งอ่ะการเดินทางคนเดียวอ่ะคุณต้องวางแผนการเดินทางให้เป๊ะ
ครับ
สมมติว่าไปสถานที่หนึ่งกับการมีรถเนี่ยคุณขับรถไปปุ๊บคุณสามารถถอยหลังกลับมาได้แต่การเดินทางคุณถ้าคุณก้าวพลาดปุ๊บเนี่ยคุณต้องหาที่พักเลยคุณไม่สามารถย้อนเหมือนคนมีรถ
อืม ฮะ
การเดินทางคนเดียวอย่างยกตัวอย่างนะผมไปเขาค้อเนี่ยซึ่งเดินทางคนเดียวไปอ่ะมันลำบากด้วยอาศัยชุมชนอย่างคือชาวบ้านเขาจะเอื้อเฟื้อมากเลยอย่างเงี้ยคือแบบผมก็สายลุยโบกรถด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยคือการเดินทางคนเดียวมันต้อง
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้อง ต้องง่ายกินง่ายอยู่ง่ายเวลาคุณมาภาคใต้เนี่ยอาหารที่พื้นบ้านที่คุณไม่สัมผัสคุณก็ต้องสัมผัสให้ได้ไปภาคอีสาน
อืมนะฮะ อ่าต้อง ต้องชิมให้ได้
ใช่ต้องอยู่ง่ายกินง่ายคอนเซ็ปต์
อ่า นะ
การเดินทางคนเดียว
อืมเขาพากินกระป๋อมก็ต้องกินกระป๋อมให้ได้
ใช่ครับ
<laughs>
อย่างเงี้ย ผมก็ว่างๆอยู่
ฮะ
นั่งเฝ้าดิน
สำหรับโรงเรือนที่เห็นอยู่นี้ก็มีขนาดประมาณสองคูณสี่เมตร ที่คุณสุชาติใช้เพาะเห็ดหลินจือ เพื่อส่งให้กับกลุ่มกาแฟเห็ดหลินจือนะครับ วันนี้เราก็จะไปดูคร่าวๆก่อนนะครับว่าภายในโรงเรือนเนี่ยมีลักษณะการเพาะเห็ดอย่างไร โดยเท่าที่ผมไปดูก็มีก้อนเห็ดที่วางอยู่ก็คล้ายๆกับการวางก้อนเห็ดนางฟ้านั่นแหละนะครับ เอาไว้คลิปหน้าทีมงานของเราก็จะมาเจาะลึกวิธีการเพาะเห็ดหลินจือ พร้อมทั้งราคานะฮะเรื่องราวของราคา เรื่องราวของการตลาดความต้องการของผู้บริโภคว่าขณะนี้เห็ดหลินจือเนี่ยมีราคาอย่างไรบ้าง
ทั้งหมดนะครับ กิโล
มีความต้องการอย่างไรบ้าง
ราคา ห้าร้อยบาท
แล้วอย่าลืม
อืม
นะครับการเพิ่มมูลค่า
ติดตามกับ march tv นะครับในตอนในคลิปหน้า
อ่า ผมได้อ่าเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องเห็ดหลินจือให้อ่าอันนี้เป็นเป็นเห็ดอะไรพี่
เห็ดหลินจือครับ
อ๋อเห็ดหลินจือโอ้ เริ่มเริ่มเรียนมานานหรือยังฮะเริ่มเริ่ม
อันนี้เราเริ่มตั้งแต่ตั้งกระบวนการมาเลยพี่ตั้งแต่ตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านชาวสมุนไพรตำบลหน้าถ้ำเลยครับแล้วก็เราก็มาทำโรงเรือนเองนะครับตอนแรกจะเป็นเต็นท์แค่สี่คูณสี่นะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็ขยายมาเป็นโรงเรือนนะครับตอนนี้ก็กำลังพัฒนามาเป็นโรงเรือนเห็ดอัจฉริยะโดยการที่ควบคุมด้วย
อ่า อืมฮะ ครับ ฮะ อืม
ระบบน้ำ
ครับ
ตั้งเวลานะ
ฮะตอนนี้เห็ดหลินจือนี่เรา
ทำไม
ครับเห็ดหลินจือเขาเขาใช้ทำอะไรฮะตอนเนี้ย
ตัวเห็ดหลินจือนะครับเราพาไปทำชาเห็ดหลินจือพี่
อืมครับ
อันนี้ก็คือจะเป็นสรรพคุณของเขาทั้งหมดนะครับ
อืมฮะ
นะครับเรื่องลดความดันนะครับลดอาการข้างเคียงนะครับจากการบำบัดเคมีบำบัดมะเร็งนะฮะ
ครับ
แล้วก็บำรุงฟื้นฟูไตตับตับอ่อนปอดนะฮะแล้วก็ช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วก็กระตุ้นการทำงานนะครับเรื่องของเม็ดเลือดขาวแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกัน นะฮะนี่คือสรรพคุณแล้วก็คนจีนเขาเชื่อว่าเห็ดหลินจือเนี่ยนะครับมีประโยชน์นะครับแล้วก็
อืมฮะ
ใครที่พกเห็ดหลินจือนะครับกับตัวเนี่ยก็สามารถจะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บได้ด้วย
ครับ
อันนี้คือสรรพคุณแล้วก็เชื่อกันมากว่า
อ๋อ
สองพัน กว่าปีแล้ว
อืมฮะก็ตอนนี้ของพิสุชาติไปทำเป็นวิสาหกิจชุมชนเห็ดหลินจือแปแปรรูปอะไรบ้าง
ของผมทำเป็นชาเห็ดหลินจือตอนนี้ร่วมกับสถาบันราชภัฏนะครับทำเรื่องของวิจัยนะครับทำน้ำเห็ดหลินจือพร้อมดื่มนะครับโดยที่
อืม
เอาน้ำเห็ดหลินจือเป็นน้ำผึ้งมะนาวแต่น้ำผึ้งเนี่ยเราเปลี่ยนมาเป็นน้ำผึ้งชันโรงแทน
อืมฮะ
นะครับให้ตอบโจทย์กับการเพาะเลี้ยงของชันโรงนะครับในการแปลแล้วก็เชื่อมโยงเครือข่ายของผู้เลี้ยงผึ้งนะครับชันโรงด้วย
ครับ อืม อ๋อโอเคอันนี้คร่าวๆก่อนนะฮะเดี๋ยววันนี้มาคร่าวๆก่อนพอดีนะไม่ได้นัดพี่สุชาติมาค่ำหน่อยนะฮะมาดูโรงเรือนเห็ดหลินจือนะครับวัตถุประสงค์วันนี้ของเราจะมาพามาชมโฮมสเตย์แล้วก็เป็นที่พักพร้อมทั้ง สถานที่เรียนรู้นะครับ ที่หน้าถ้ำแห่งนี้นะฮะ อ่ากว่าจะออกดอกเนี่ยมันใช้เวลานานไหมพี่
ถ้าเป็นปกติ จี สอง จะใช้สามเดือนนะครับถ้าเป็น จี เก้า นี่เป็นสายพันธุ์ จี เก้า นะครับจีเก้า
จีเก้า นะฮะ
จะเหมือนกับของเบตงนะครับจะใช้เวลาประมาณหกเดือน
ครับ อ๋อหกเดือนออกดอก
นะครับหกเดือนในการออกดอก
ฮะ
นะครับ
สนนราคาที่เขาซื้อขายกันเป็นยังไง
ราคาของผมขายทำเป็นแพ็คห่อนะครับสี่สิบกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับก็ตกกิโลหนึ่ง
อืม
สามพันห้าร้อย บาทนะครับ
โอ้ฮะ
ถ้าคิดเป็นกิโล
ที่ที่เป็นชาแล้วหรือว่า
ถ้าเป็นชาเนี่ยตกผมขายก็คือเราทำเป็น packing นะครับสี่สิบกรัมนะครับเราขายหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าเกิดเรารวมทั้งหมดนะครับหนึ่งกิโลเนี่ยราคามันจะอยู่ที่
อ๋อ
สามพันห้าร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับมันการเพิ่มมูลค่าค่อนข้างจะสูง
อืมครับ อ่า
นะครับ
อ๋อโอเคสูงมากนะฮะเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องเห็ดหลินจือให้อ่าเป็นคลิปเป็นคลิปอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้มาทักทายพี่สุชาติหลังจากที่ไม่ได้เจอนานนะครับขอบคุณครับพี่
นอกจากนั้นที่นี่ก็ยังมีการอบรมให้ชาวบ้านได้รู้จัก
ขึ้นไลน์เลยฮะ ผมพอเมมขึ้นไลน์
ได้ รู้นะครับมีการฝึกอบรมชาวบ้านให้รู้จักปลูก
ฮะ
พืชที่เป็นไม้ดอกไม้ประดับไม่ว่าจะเป็นบอนไม้ใบด่างอะไรต่างๆนะครับเพื่อเพิ่มมูลค่านะซึ่งก็นอกจากจะขายนอกจากจะอบรมให้ชาวบ้านรู้แล้วที่นี่ก็ยัง ต่อไปก็คุณสุชาติก็บอกว่าจะได้วางจำหน่ายนะจะได้ขายด้วยนะครับขายออนไลน์นี่แหละ ตอนนี้ตามที่เขา นิยมกันตอนนี้แหละนะครับคุณสุชาติก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะเดี๋ยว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 จะมีเรื่องของบอนจาก จากที่หน้าถ้ำแห่งนี้นะครับอืมไม่ว่าจะเป็น อะไรกล้วยด่างนะฮะกล้วยด่างอะไรที่ด่างๆเนี่ยก็จะมีจากหน้าถ้ำเหมือนกันครับ
ตอนนี้สังเกตว่าในออนไลน์นะครับมีการโพสต์ขายนะครับพวกบอนสี
ครับ
นะครับเยอะมากตอนนี้เราก็ให้ชาวบ้านเนี่ยจะมาเรียนรู้เรื่องของการเพาะเลี้ยงบอนสีก็จะใช้ที่นี่เป็นศูนย์ในการเพาะเลี้ยง
อืม ครับ ฮะ
นะครับเป็นเกษตรเพิ่มมูลค่า
ครับ
นะครับที่นี่นะครับเราทำเป็นศูนย์ส่งเสริมอาชีพกลุ่มผู้เปราะบางตำบลหน้าถ้ำนะครับเราจะเน้นเรื่องของการส่งเสริมอาชีพให้กับกลุ่มผู้ด้อยโอกาสนะครับแล้วก็มาเรียนรู้นะครับอาชีพที่นี่อาชีพที่นี่ก็จะมีเรื่องของการแปรรูปสมุนไพรนะครับแล้วก็การทำการเกษตรตามหลักศาสตร์พระชาโดยการ
ครับ ฮะ ฮะ
ประยุกต์นะครับนำเรื่องของ พันไม้ที่อยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนะครับมาเพิ่มมูลค่าโดยการจะยกระดับเป็นไม้ประดับขึ้นมานะครับในการที่จะสร้างมูลค่าให้กับพืชพันธุ์ของตำบลหน้าถ้ำนะครับอีกอันหนึ่งนะครับแล้วก็ในช่วงตลาดออนไลน์เนี่ยก็มีผู้หันไปเล่นเรื่องของไม้ดอกไม้ประดับค่อนข้างจะเยอะนะครับสามารถจะทำรายได้ให้กับคนในชุมชนได้เราจึงเห็นแล้วก็ทำการเพาะเลี้ยงแล้วก็นำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับมาอยู่ที่นี่ต้นพันธุ์ไม่ใช่พ่อแม่พันธุ์ต้นพันธุ์มาอยู่ที่นี่นะครับเพื่อจะใช้ขยายแล้วก็ส่งต่อให้กับชาวบ้านนะครับ
อื มครับผม อืม อืม ฮะฮะ ครับ ฮะตอนนี้ที่ปลูกเลยแล้วมีอะไรบ้างครับ
อ่าตอนนี้ก็จะมีต้นพันธุ์ที่เอาเข้ามาก็จะเป็นบอนกระดาษก้านดำนะครับแล้วก็ตอนนี้เลี้ยงเพาะเลี้ยงเพาะเลี้ยงได้หลายต้นแล้วนะครับอันนี้คือบอนกระดาษก้านดำ
อืม ครับ ฮะ อ๋อเนี่ย
อันนี้เราใช้พันธุ์จากในชุมชนนะครับแล้วก็ต้นแม่เขาจะอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วก็เรามาขยาย
ครับ อืม
ถ้าอย่างเงี้ยเราก็จะขายอยู่ประมาณสามร้อยกว่าบาทแล้วครับโพสในออนไลน์
อ๋อนี่กระถางเนี่ยกระถางเล็กๆเนี่ย
ใช่ครับถ้าขึ้นก้านอย่างเงี้ยเขาเรียกหลอดหนึ่ง
ครับ อืม
นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นทรงพุ่มสวยๆราคามันก็จะปรับขึ้นไปอีก นะครับ
อืมฮะ ลูกค้าเยอะไหมครับตอนนี้
เราเตรียมต้นพันธุ์ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยเราก็จะโพสต์ลงไปในออนไลน์
ครับ
นะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเรายังมีของยังไม่ครบนะครับเดี๋ยวพอมีของพร้อมเมื่อไหร่ฟอร์มสวยเมื่อไหร่นะครับ
อืม
เราก็จะเปิดขายทางออนไลน์ทันที นะครับ ตอนนี้ก็จะมีบอนบอนสี
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็สั่งเข้ามาแล้วนะครับ
อ๋อ
เป็น วัวแดงนะครับ อันนี้เราก็จะส่งต้นพันธุ์ไปให้กับชาวบ้าน
อืม ครับ
ในการผ่าหัวแล้วก็ให้เขาเพาะเลี้ยง
ครับ
นะครับ คราวนี้แล้วก็มาส่งกลับมาที่เราในการขาย
ฮะ ตอนนี้ชาวบ้านเขามีความรู้เรื่องเรื่องการเพาะเลี้ยงขนาดไหน
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ เพราะนั้นที่นี่ก็จะเป็นเราจะทดลองทำก่อน พอเราทำจนชำนาญแล้วเราก็จะส่งให้กับชาวบ้าน
ครับ
และชาวบ้านก็มาเรียนรู้ที่นี่จากเรา
ฮะ
นะครับ
อืมครับ
ที่นี่ก็จะเป็นศูนย์ในการส่งเสริมเรื่องของอาชีพต่างๆ สาขาต่างๆ การทำฮอร์โมน การทำปุ๋ยนะครับ
ครับ
การเพิ่มมูลค่าจากสิ่งที่มีอยู่แล้วในชุมชนนะครับ
อ่า
เพิ่มขึ้นมา
อ่าในช่วงที่ผ่านมานี่มีคนเข้ามาอบรมเยอะไหมฮะ
คนที่เข้าอบรมนะครับ ตอนนี้เราร่วมกับสสสในการส่งเสริมอาชีพทำกลุ่มผู้ ปลูกผักนะครับ ทำเป็นคลังอาหารในชุมชนนะครับ ก็จะมีเข้ามานะครับยี่สิบคน
ครับ
ตอนนี้อบรมไปแล้วสี่ครั้งก็เท่ากับถ้าเทียบเป็นคนก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าคนแล้วนะครับแล้วก็จะมีกลุ่มทำเบเกอรี่ด้วยนะครับ
อืม อืม
ก็จะใช้อาคารนะครับ
ครับ
โรงงานของกลุ่มวิสาหกิจที่อยู่ตรงตรงข้ามนะครับ อันนั้นก็อีกยี่สิบคนเหมือนกัน ก็อบรมครบเก้าเดือนนะครับ คอร์สเก้าเดือนที่เราทำร่วมกับสสส แล้วก็ตอนนี้เราทำร่วมกับนะครับของมหาลัยมหิดลด้วยนะครับทำอบรมให้กับกลุ่มยะหานะครับ
อืม
กลุ่มแม่บ้านนะครับ แล้วก็มีรามันกรงปีนังนะครับ แล้วก็ตำบลหน้าถ้ำด้วยนั่นอีกโครงการหนึ่งที่เราอบรม เพราะนั้นที่นี่ก็จะเป็นศูนย์กลางในเรื่องของการอบรมนะครับอบรมเนี่ยเราส่งไปให้รามันเรื่องของผ้ามัดย้อมกลุ่มคนพิการ
อืม ครับ อืมฮะ
นะครับ แล้วก็ที่ราที่ยะหาละแอนะครับ อันนั้นจะส่งเสริมเรื่องของเบเกอรี่
ครับ
การแปรรูปนะครับมังคุดนะครับที่มีราคาตกต่ำเนี่ยให้มาเป็นไส้มังคุดนะครับ
อืม อืม
เป็นขนมเปี๊ยะบายบายโยไส้มังคุดกวน
ครับ
อันนี้อยู่ในขั้นพัฒนากับอาจารย์ทางมอหาดใหญ่อยู่ครับ
อ๋อครับอ่ะตรงนี้กลับมาที่บอลอีกอีกครั้งหนึ่งอ่านอกจากอ่ากระดาษกระดาษอะไรกระดาษดำนะฮะ
อ่าบอนกระดาษดำแล้วก็จะมีพญาจงอางนะครับ
บอลกระดาษดำแล้วก็มีอะไรอีกไหม
อันนี้ก็จะอยู่ในสวนมังคุดของบ้านเรา
ฮะ ครับ
นะครับ อันนี้ก็จะมีเยอะนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเข้ามาแล้วทำเป็นให้ฟอร์มสวย
อ๋อ ครับ
นะครับ เราก็จะขายโพสต์ลงไปใน
อืม
ในออนไลน์นะครับ
ครับอืมติดต่อติดตามออนไลน์ของบอลกระดาษรวมทั้งเรื่องต่างๆจากพี่สุชาตินี่ได้ที่ไหนบ้างฮะ
ได้เพจนายสุชาติสถาบดีครับก็จะมีไลฟ์สดทุกวันนะครับ
ครับ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง
อืม
สิบแปดนาฬิกาครับทุกวัน
ครับ อ๋อสามารถที่จะเข้ามาชมได้นะครับ
ครับผม ได้ครับ
ฮะครับเดี๋ยวค่อยมาติดตามผลงานพี่สุชาติเรื่อยๆนะฮะนี่ตอนนี้ก็คือสวนตรงนี้นะครับ
พื้นที่ตรงนี้ชื่อเต็มๆชื่ออะไรอีกครั้งนะพี่สุชาติ
เป็นศูนย์ส่งเสริมอาชีพกลุ่มผู้เปราะบางตำบลหน้าถ้ำนะครับอยู่ภายใต้นะครับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านชาสมุนไพรตำบลหน้าถ้ำครับ
ครับมา ครับโอเคอ่าเป็นศูนย์ส่งเสริมอาชีพนะฮะของตำบลหน้าถ้ำก็แล้วกันนะครับว่ามันชื่อยาวนะครับ
คือคำว่าโฮมสเตย์อ่ะบางคนอาจจะไม่เข้าใจคำว่าโฮมสเตย์จริงๆแล้วอ่ะ
ครับ
ต้องกินอยู่กับชาวบ้านอาศัยอยู่กับชาวบ้านผักล้อมรั้วกินอาหารพื้นบ้านเดี๋ยวนี้โฮมสเตย์เปลี่ยนไปด้วยบริบทหลายๆอย่างของโฮมสเตย์เพราะว่าการเที่ยวอ่ะคือบางคนชอบน้ำตกบางคนชอบทะเลบางคนที่พักก็ไม่เหมือนกันอันนี้ก็ว่ากันไม่ได้แต่ว่าคำว่าโฮมสเตย์จริงๆหาพักยากมาก
อืม ครับ อืม อืมฮะ
ในปัจจุบันนี้ซึ่งว่าเดี๋ยวนี้โฮมสเตย์จริงๆอ่ะต้องประมาณนี้ต้องห้องน้ำข้างนอก
อืม ฮะฮะ อืม ครับ
แต่ว่าโฮมสเตย์ที่ห้องน้ำข้างในด้วยแอร์ด้วยเฟอร์นิเจอร์
มันเป็นโรงแรมเป็นรีสอร์ทละ
ใช่อย่างนี้ก็เข้าใจว่าคือนักท่องเที่ยวแต่ละคนบริบทไม่เหมือนกันบางคนชอบความสะดวกสบายอย่างตัวผมเนี่ย
เออ อืมครับ
ผมนอนโรงแรมก็ได้นอนเต็นท์ก็ได้กลางป่าก็ได้คือผมก็ค่อนข้างจะแบบ
ครับ อืม
คือค่อนข้างจะแบบไปได้ทั่วแต่บางคนเขา ห้องน้ำอย่างเงี้ยเขาก็พักไม่ได้อันนี้ก็ว่ากันไม่ได้ครับ
อืมอ่าครับผม
ด้วย ด้วยด้วยบริบทของคนไม่เหมือนกันใช่ครับ
อ่าเรื่องของแต่ละคนอ่าตัวแต่ละคนการกินอยู่การอุปนิสัยใจคอของแต่ละคนนะ
เห็ดหลินจือแดงอบแห้ง
ครับ
แล้วก็เรียนรู้ชา
ฮะ
เกี่ยวกับการทำชาสมุนไพร
อืม
ก็เรียนรู้วิถีชุมชนพื้นที่แถวนี้ว่าคือธรรมเนียมประเพณีเป็นยังไงเพราะว่าภาคใต้จริงๆแล้วผมไปทุกภาคเนี่ยอาหารภาคใต้นี่ชูได้กว่าภาคอื่นๆเพราะภาคอื่นอาหารพื้นเมืองก็อาจจะคล้ายๆกันอย่างเงี้ยเพราะผมชอบ
อืม ครับ
ประเพณีแปลกๆอะไรเงี้ยอย่างยกตัวอย่างผมไปแม่เสลียงมาไปหมู่บ้านปากกากยอมาเนี่ย
ครับ อืม
เวลาเราไม่สบายปกติเราก็จะกินยาใช่ไหมครับแต่ด้วยวิถีความเชื่อเนี่ยเขาสวดมนต์แล้วเขาลอดอุโมงค์
ครับ อืม
แล้วเขาก็หายเลยคือมันเป็นอะไรที่แบบไม่น่าเชื่อแต่มันก็เป็นไปแล้วใช่เพราะว่ามันเป็นความเชื่อของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
หายโอ้ มันก็เป็นไปแล้ว นะฮะอ๋อ ครับผมนะฮะขอบคุณพี่นินจานะครับขอบคุณพี่นินจานะฮะโอ้นี่นะฮะ
ได้ครับ ครับ
ก็เตรียมของไว้นะฮะ อืมใช่ครับ
เพราะว่าจริงๆอ่ะ
ชื่อลายอะไร ได้เลยฮะ
เอาถ้าสมุดใจโทรไปหาผมก็ ผมอยู่วัดกัน